เอ้ยแต่ก็พูดถึงเอ่อศิลปินหน้าใหม่เนี่ยก็จะมีเกิดใหม่ทุกๆปีใช่ไหมครับ
ครับเจมส์ เยอะครับ
ใช่ครับ เหมือนกับศิลปินห้ากลุ่มนี้ครับที่ได้เข้าชิงในรางวัลนี้ครับผมเร็ว
ใช่แล้วนะครับ เรากำลังพูดถึงอีกหนึ่งรางวัลนะครับสำหรับ Favorite Newcomer นะครับ หรือว่าศิลปินมาใหม่ถูกใจกดไลค์ครับ ในปีที่ผ่านมามีใครเจ๋งๆบ้างไปดูกันครับ
ครับ
Favorite Newcomer ศิลปินมาใหม่ถูกใจกดไลค์
ซี หนึ่ง โอลิฟ
ว่าไงนะไม่ได้ยินไหนขอเสียงดังๆหน่อยไหม
ซี สอง เอ๊ะ จิรากร
ไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
ซี สาม เบล นันทิตา
เสียงที่เปลี่ยนเสียงร้องมาจากหัวใจ เสียงแผ่วเบาสักเท่าไร
ซี สี่ นท พนายางกูล
อยากมีรักแต่ไม่ต้องแอบรัก อยากมีรักแต่ไม่ต้องแอบฝัน
ซี ห้า
มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุข
รูมเทอร์ตี้ไนน์
เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า
เนี่ยเป็นไงเชียร์ใครกันบ้างครับ เชียร์กันหลายคนนะครับมาดูกันนะครับ และรางวัล Favorite Newcomer ศิลปินมาใหม่ถูกใจกดไลค์เป็นของ ใครดีใครดี นทพนายากุ
ถูกต้องนะครับ
ล ยินดีนทด้วยครับ
และมันก็ไม่ใช่เธอ
Favorite Newcomer
ช่วยโอกาสนะเดี๋ยวเหอะ
ศิลปินมาใหม่ถูกใจกดไลค์
บอกเลยไม่ชอบรู้ไหม เก็บเอาไว้
นทพนายางกูล
ทำกับคนเป็นแฟน เธอจะมาทำแทนได้ไง ตอนนี้ฉันยังไม่อยากมีใคร
Favorite Newcomer
ไปไปสุขสมที่อื่นเก็บเอาไว้ทำกับ
ศิลปินมาใหม่ถูกใจกดไลค์
นท
แฟนเท่านั้น
พนายางกูล
และมันก็ไม่ใช่
สวัสดีทุกคนที่มานะคะ <laughs> แล้วก็สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วย ขอบคุณ Bang มากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสนทได้มาเข้าชิงแล้วก็ได้รางวัลนี้ ขอบคุณทุกคนที่โหวตด้วยนะคะนทดีใจมากจนพูดอะไรไม่ถูกแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
น่ารักอ่ะ น่ารัก
สุด